สวัสดีครับเพื่อนๆ ทองแดงแหลงกลางมาอีกแล้วครับ วันนี้ทองแดงพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ หน้าสถานีรถไฟอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับ ไปชมบรรยากาศตอนเช้าๆที่นี่นะครับว่า เป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้ ของกินเพียบครับเพื่อนๆและนี่ครับบรรยากาศหน้าสถานีนะครับ เป็นยังไงล่ะครับ ก็ทองแดงเคยมีคลิปออกมาให้ชมหลายๆ ครั้ง ที่นี่ยังคงเหมือนเดิมนะครับ สวยงาม เรียบร้อยนี่ครับด้านหน้านะครับ ดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ถ้าใครมีโอกาสมาที่นี่ลองมาเที่ยวมาเยี่ยมมาชมมาซื้อมาหากันได้นะครับ รับรองของกินเต็มไปหมด แล้วก็นี่แหละครับ บรรยากาศตอนเช้าๆบรรยากาศดีมาก เชิญเพื่อนๆตามทองแดงไปได้เลยครับ ไปกันเลย
Wanderlust, instruments say oh so much. Sea of dreams, sky so wide. Music flows, it flows in endless ride.
อันนี้แหละครับมาสักแป๊บหนึงนะครับ พอดีว่าช่วง7 โมงรถ ชุมพรหาดใหญ่นะครับต้นทางชุมพรปลายทางหาดใหญ่มานะครับอยู่ที่7 โมงกว่าๆนะครับนี่ครับได้สัมผัสบรรยากาศที่แท้จริงของรถไฟนะครับ ไว้มีโอกาสทองแดงต้องพาทัวร์ขึ้นรถไฟกันสักทีไม่ใช่ขึ้นรถทัวร์นะครับ ขึ้นรถไฟนี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆดูแล้วสนุกสนานนะครับ ก็เห็นแล้วก็อดเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆไม่ได้ทองแดงก็เลย นี่แหละครับ เอาภาพมาฝากเพื่อนๆ ไปต่อกันเลยครับ
Endless ride. Trumpet calls afar. Six stars they align. From dawn to dusk, melodies we find. I journey within.
ปักหัวมั้ง
ค่ะมีสปาเกตตีร้อย
<laughs>
คิดสาหัสเลยนะคะเนี่ย
ก็ซีสาหัสนะ เอ
ขอบคุณค่ะ
ครับนี่แหมถ้าลุงมาในสื่อเลยเนี่ย นี่ไม่เคยกินว่าตัวเล็กก็ชอบ นี่บรรยากาศที่นี่ ตอนเช้าเช้า หน้าสถานีเอาไม้เท่าไหร่เนาะ
5 บาทเลยครับ5 บาทหมดเลยพี่ ครับผมเหลือแต่สองไม้10 บาทฮะ
สี่ไม้ ข้าวเหนียว
ครับ5 บาทเลยครับ
Blue waves rolling, trumpets sing high. Sins
เอากล้องนะครับ
บ้านเหมือนหน่อยไหม
เอาปลาท่องโก20ครับ
กี่บาทนะครับ
20 บาทครับ
ครับ
Notes we touch, rhythms of wanderlust. Instruments sing oh so much. See
ต้มกล้วยหรือยางเหรอ
อ๋อต้มเอาหนึ่งเดือนต้องเอาปลาหมาย่างได้มันห้องมันให้มัน
อ๋อ อันกี่บาทอันกี่บาท
อ๋อก็ย่างไว้กิน
อ๋อ
ครับ
วันนั้นลองกินเยอะเลย อ๋อเอาซื้อมาด้วยใช่ไหมนี่ก็เอามาย่างกินอ๋อโอเคถึงว่าค่าย แหมไม่เคยกำไรเลยนะเอาห้าไปนอนทิพเลย
Trouble beyond here, dreaming free, clear. Sounds of oceans deep, in my heart they keep. Sea of dreams, sky so wide.
เดี๋ยว
Music flows in endless light.
ก็
Sing stars they align.
กาแฟ กับมะพร้าว
From dawn to dusk, melodies we find.
จำปา
Journey within, notes of stars, sing stars they align.
ผล ไม
From dawn to dusk, melodies we find.
้ แนวนาไข่ค่ายบื้อครับ
เอาเลยจ้ะ
แนวนาไข่ค่ายบื้อ
ของ10 บาทค่ะ
กล่อง10 บาทอ๋อ เอานาไข่กลองนานี่กลองนะ
คือ เรานี่ไปกินที่นี่ค่ายเรือมาการนี้
10 บาทค่ะ
นี่ทำเองมันตุ่มย่างกันบ้านนี้
ค่ะ
โอ้
นาไข่กองนาเปล่า
ไม่แล้วครับ
นาไข่กองนาเปล่าก็
ครับ ครับ เจ๋งจริง หมดแล้วครับ วันนี้จบแค่นี้ก่อนเราพามาทัวร์ที่สถานีรถไฟ ตอนเช้าๆที่ อำเภอสวีจังหวัดชุมพรสวัสดีครับ